เด็กน้อยกินขนมปัง โออิชิแซ่บบ่ แซ่บบ่ ดอกซากุระแล้วก็ เป็นเทศกาลของดอกทิวลิป เด็กน้อยนะคะ เด็กน้อยถ่ายรูปกับโปเกมอนกับอีบุ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหนูน้อยคะเรนจังค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะคะทุกคน วันนี้แม่คะเรนจังจะพาทุกคนนะคะ ไปชมดอกทิวลิปนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็มาลงที่สถานีชินจุกุนะคะ เพื่อจะต่อไปที่สถานีทาชิคาวะนะคะ ตรงเนี้ยมีร้านอาหารไทยด้วยนะเนี่ย ไทยแลนด์ไทยแลนด์ หากับข้าวกิน ได้มาร้านขนมปัง หาข้าวแต่ได้ขนมปังนะ ดูเด็กน้อยนะ เด็กน้อย เด็กน้อยกำลังเลือกขนมปังอยู่นะคะ เด็กน้อยกินขนมปัง โออิชิแซ่บบ่ แซ่บบ่ แซ่บ เราก็เดินทางมาถึงที่สถานีทาชิคาวะแล้วนะคะ เข้ามาในสวนแล้วนะ ดูนะคะ ดูเด็กน้อย วันนี้อากาศค่อนข้าง ดีนะคะ ดีค่อนข้างร้อน เด็กน้อยกินอะไร กินมันปะเด็กน้อยไปกินมันปะลูกปะ นะฝั่งโน้นเป็นสวนซากุระนะคะ เราจะไปชมดอกทิวลิปกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงสวนดอกทิวลิปแล้วค่ะ สวยงามมากเลยค่ะทุกคน กำลังบานเลย เดี๋ยวแม่ take photo เอาอีบุ้ยด้วยเดี๋ยวเอาเอาพี่โปเกมอนถ่ายรูปด้วยลูก อืมเอาโปเกมอนถ่ายรูปอ้าวไม่รู้จะเอาไว้วางฟังไหม โอเค สวยแล้ว มีอีบุ้ยกับพี่โปเกมอนด้วยนะคะ
เป็ดเก้า
นะตรงนี้น่ะจะเป็นดอกซากุระนะคะ เนี่ยดอกซากุระแล้วก็ เป็นเทศกาลของดอกทิวลิปกำลังบานสะพรั่งสวยงามมากเลยนะคะทุกคน ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองนะที่เรามาชมดอกทิวลิปที่นี่นะคะ ร่มรื่นนะคะช่วงนี้ก็ใบไม้กำลัง ผลิใบนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์มากดอกทิวลิป ดูเด็กน้อย เด็กน้อยก็เอาอีบุ้ยมานะอีบุ้ยมาถ่ายรูปนะเด็กน้อยนะ อืม เพิ่นเอาอีบุ้ยอัน อีบุ้ยเพิ่นน่ะมาถ่ายรูป หนูว่าน่ะแม่แม่พาไปอัน โรงเรียน แล้วเอาอัน อีบุ้ยเนาะเอาอีบุ้ยน่ะไปถ่ายรูป วันนี้ก็เลยเอาอีบุ้ยมาด้วยนะคะ มีพี่โปเกมอนด้วยนะคะ ซากุระต้นนี้กำลังบานสะพรั่งนะคะ ข้างหลัง แล้วก็อีกน่าจะประมาณสัก สองอาทิตย์ก็จะเป็นดอกไม้สีฟ้านะข้างล่าง
หนึ่ง หนึ่งสองบา
ตรงนี้นะคะทุกคนจะเป็นกลีบของดอกซากุระนะคะ ร่วงเต็มกรองน้ำเลย ฝั่งโน้นนะที่เห็นเป็นร่มสีฟ้าๆก็ จะมีร้านอาหารด้วยนะ เนี่ยดอกซากุระนะคะ ก็ยังมีอยู่นะ แต่ก็เริ่ม เริ่มไม่สวยละ เริ่มมีใบแล้วนะคะ
ง่าง่า ปีปี ปีปีปี ปีปีปี
ฝั่งนี้นะคะเป็นจุดชม ซากุระนะคะ ทางเดินเป็นสีชมพู
หนึ่งสอง หนึ่งสอง
เด็กน้อยเนี่ยรองเท้าไปเหยียบขี้หมามานะคะ เด็กน้อย <laughs> เด็กน้อยนะคะวุ่นวายแต่ถ่ายรูปกับ ตุ๊กตาของเขานะคะ จะมีอีบุยแล้วก็มีพี่โปเกมอนด้วยนะคะ <laughs> ค่ะทุกคน วันนี้ก็ ดอกทิวลิปสวยงามมากนะคะทุกคน <laughs> แล้วก็ดอกซากุระก็ยังยังหลงเหลืออยู่นะ ยังมีอยู่นะคะ ค่ะ <laughs> มาสวัสดี สวัสดีทำไง สวัสดี <laughs> สำหรับวันนี้ก็ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ ทำไงคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะลิบ๊ายบายค่ะ